ดังนั้นในแต่ละวันครับหลายครั้งที่สวดพระสอนเองเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาพาเมินนะคะ
ทำสมาธิก็จะวอกแวกครับคิดเรื่องที่ตัวเองเคยเป็นครูอยากเป็นครูอะไรประมาณนี้
วันนี้หนูนาจะพาไปเที่ยวนครราชสีมาค่ะ
พระอาจารย์ท่านก็รู้นะครับพระอาจารย์ท่านก็แนะนำว่าเฮ้ยต้องอยู่กับ
วันนี้นะคะหนูนาเดินทางจากกรุงเทพค่ะ เพื่อจะมาเที่ยวกังหันลมเขายายเที่ยงนะคะ ระหว่างทางนะคะก็มีฝนตกมาบ้าง แต่ว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ เป้าหมายข้างหน้าของเรานะคะ คือปิคนิค camp ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ปิคนิค camp ค่ะ ตามหนูนามาเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปเลยจ้า อากาศที่นี่นะคะคือดีมากเลยนะคะ และนี่ก็คือ
วิว อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เวลา5 โมงเย็น มาเที่ยวกับครอบครัวค่ะ นั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนเช้าเผื่อจะเจอทะเลหมอกค่ะ ถ้าเกิดฟลุก มาดูห้องกันดีกว่า ถอดรองเท้าก่อน
ห้องนี้นะคะเป็นห้อง single house ค่ะ เป็นห้องสำหรับ2คนนะคะ มาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ด้านนี้นะคะหนูนาจะพาไปดู จะมีกระจก แล้วก็จะมีเป็นพวกกาแฟแล้วก็ขนมกินตอนเช้าได้ด้วย
นี่มีเด็กด้วย มีอัพดอนด้วยนั่งกินน้ำส้มอยู่
ด้านนอกก็สามารถนั่งชมวิวได้เลยนะคะ
สาวสาวสาวสเตอร์ สาวสาวสาวสเตอร์ <laughs> มาค่ะ มาดูห้องหนูนากัน เป็นห้องสองห้องนอนเหมือนกันนะคะ โอ้ยเหยียบ แอร์ก็อยู่ด้านบน ดูซิว่ามีกาแฟแล้วไหมคะ ห้องน้ำจ้า มีกาแฟขนม เรียบร้อยห้องอาบน้ำคุณ อาบน้ำโชว์ไปเลยจ้า <laughs> ใครจะเห็นไหมเนี่ย นี่ อาบน้ำโชว์ไปเลยจ้ะ ไม่มีมามีมาอยู่ <laughs> ห้องนี้นะคะ ตกคืนละ 3,000 บาท วิว
เดินชมห้องอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งสักพักหนึ่งก็จะมี welcome drink ค่ะ มาเสิร์ฟให้ถึงห้องเลยค่ะ จะเป็นแซนด์วิชไก่นะคะ แล้วก็น้ำพันเอามาให้แบบ2แก้วแบบนี้เลยค่ะ
เทให้หน่อย ฟินฟินค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองชิมดูสิคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยหวานนะ
เหรอคะ
ไม่ค่อยหวาน
ตอนแรกมันจะรู้สึกเหมือนมันเปรี้ยวๆค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน มีมะนาวอยู่ข้างบน นี่ค่ะ แซนด์วิชไก่ค่ะ
อร่อยค่ะ
อืม
ต่อไปจะลองชิมแซนด์วิชกันนะคะ
ค่ะ
อืม อืม อืม
เย้
รสชาติมันอร่อยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ดีนะเที่ยวด้วยกัน
บรรยากาศดีนะคะ และที่นี่ก็อากาศดีด้วยค่ะ เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยวหรือว่ามาเที่ยวกันเป็นคู่ก็ได้นะคะ
เนี่ย
โดนฝนมันซา
เนี่ย ยังไม่รู้จะจัดยังไงก็เลย
โอ้ยอะไรอะคะหุยขนมโรตีบดินล่ะ
อันเนี้ย กุหลาบยามู
กุหลาบยามูว้าว
yes เอามาที่ตรงนั้นเลย
แล้วก็แล้วกินยังไงนิ
บดิน
บดิน
ดามีนี่ไหม
บดิน หนู
มี
เออที่เสียบอะเหรอ
รอบดิน
ใช่ที่เสีย
ยังไม่มีเลยค่ะ เอามาแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยมีในห้องมีไม้จิ้มฟันไหม
พอดี
โรตี
โรตีกุหลาบ
โรตีกุหลาบอร่อยมากค่ะ โอ้ยหน้ามืด
เนี่ย
กุหลาบจามู
ตั้งไม่ให้มันโฆษณามันบล็อก
และพอตอนเย็นนะคะ พนักงานก็จะมาเสิร์ฟเป็นเนื้อกระทะค่ะ ให้นั่งรับลมรับอากาศเย็นๆนะคะ นานๆทีได้กลับมากินข้าวกับครอบครัวนะคะ บรรยากาศก็จะอบอุ่นแบบนี้เลยค่ะ และแบตกล้องหนูนาก็หมดนะคะ เราก็ไปนอนกันก่อนจ้า ตื่นเช้ามานะคะ ตอนนี้เวลา 5:30 ค่ะ สว่างมากๆเลย และตอนนี้นะคะ หนูนาก็ต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อดกินอาหารเช้าที่นี่เลยค่ะ
เมื่อคืนฝนไม่ตกเลยไม่มีทะเลหมอก รีบสูดหายใจค่ะก่อนกลับ
ก่อนกลับก็เดินไปลายายกลับบ้านนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้หนูนาพามึนด้วยคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดนะคะ
กลับแล้วจ้า ไม่ได้กิน
ว่าหนูนาจะพาไปเที่ยวไหน และยายก็เดินไปส่งหนูนายันถึงรถเลยนะคะ เพราะว่าหนูนาไม่ค่อยกลับบ้าน ก็เลยคิดถึงกันนิดนึง วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ยุทธยา อย่า